ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ 4961 ถึง 4964 วันโพจุนบอกกับเย่เฉินในหูฟังว่าคุณเย่ คุณแน่ใจไหมครับว่าเครื่องบินที่บินไปสวีเดนคือการไปรับคน ไม่ใช่ส่งคนกลุ่มอื่นไปสวีเดนเพื่อทำงานอื่น ฉันกลัวว่าพวกเขาอาจจะยังอยู่ในสวีเดน และจะมีการดำเนินการอื่นๆ เย่เฉินกล่าวว่าฉันได้ยินการสนทนาของพวกเขาตอนนี้ พวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าคน แต่เพื่อนำบุคคลเป้าหมายที่มีความสำคัญต่อองค์กรกลับไป ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีเส้นทางหลบหนีที่ปลอดภัยเพียงพอ และเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกเปิดเผย เครื่องบินที่พวกเขามาบินกลับตอนนี้ ดังนั้นฉันจึงสันนิษฐานว่าเครื่องบินที่บินไปสวีเดนอยู่ที่นี่เพื่อรับพวกเขา เย่เฉินกล่าวเสริมว่านอกจากนี้ ยังไม่มีการควบคุมชายแดนสำหรับการขนส่งทางบกระหว่างประเทศในสหภาพยุโรป และความสะดวกในการขับขี่นั้นง่ายพอๆกับการเดินทางระหว่างสองจังหวัดในจีน แต่ถึงแม้ทุกคนจะเป็นประเทศในสหภาพยุโรป และกฎหมาย หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายให้บริการในประเทศของตน ดังนั้นเมื่อพวกเขามาถึงสวีเดน การสอบสวนตำรวจนอร์ดิกจะทำให้เกิดปัญหามากมาย การออกจากสวีเดนเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบมาก จากการเรียกของอีกฝ่ายหนึ่ง และความคืบหน้าของเครื่องบินทั้งสองลำ เย่เฉินน่าจะเข้าใจภารกิจของทั้ง8คนในครั้งนี้ พวกเขาบินไปทางเหนือของยุโรปเพื่อจับคนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อองค์กร เส้นทางที่พวกเขาจัดคือเข้าสู่ยุโรปเหนือ และออกจากสวีเดน หลังจากที่พวกเขาขโมยของจากเบอร์เกนเสร็จ และจับเป้าหมายได้ พวกเขาจะขับรถไปสวีเดนกว่า 600 กิโลเมตร และบินจากสวีเดนมีเพียงโบอิ้ง 777 อีกลำออกจากไนจีเรีย และเมื่อเครื่องบินลงจอดในสวีเดน คนเหล่านี้น่าจะสามารถไปถึงสวีเดนได้ วันโพจุนกล่าวในเวลานี้ว่าคุณเย ลูกน้องของฉันรู้สึกว่าเรายังมีเวลา 7 หรือ 8 ชั่วโมงในการปรับใช้อย่างรวดเร็ว หากเราส่งคนไปสวีเดนตอนนี้ เราจะจับตาดูคนที่มาจากไนจีเรียไปยังสวีเดน เครื่องบินควรจะสามารถเข้าใจบริบทเฉพาะของพวกเขาได้บางทีพวกเขาสามารถติดตามเบาะแส และค้นหาตำแหน่งเฉพาะของฐานของพวกเขาได้ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย จ้องไปที่นักฆ่าทั้ง8ที่แอบย่องอยู่ในความมืด และกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องหาฐานทัพสำหรับตอนนี้ และตอนนี้เบาะแสของเครื่องบินทั้ง6ลำนี้เป็นข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ตราบใดที่เราไม่ทำ อย่าสู้กับสิ่งนี้ แนวคิดเรื่องเครื่องบิน6ลำ อย่าตามเครื่องบินทั้ง6ลำนี้ไปยังฐานทัพของพวกเขา พวกเขาจะทราบว่าเครื่องบินทั้ง6ลำมีปัญหา เย่เฉินรู้ดีว่าแม้ว่าเขาจะฆ่านักฆ่าทั้ง8คนนี้ในเบอร์เกนแต่วันโพจุนก็สามารถสร้างความยุ่งยากบนเครื่องบินลำนั้นต่อไปได้ท้ายที่สุดตราบใดที่มันบินออกไปแม้ว่าจะรับใครไม่ได้ก็กลับไปแน่นอนบางทีมันสามารถหาข้อมูลบางอย่างได้จริงๆอย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่ได้วางแผนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับโบอิ้ง 7776 ลำของหยวนไทอินเตอร์เนชั่นแนลเอ็กเพรสในขณะนี้เขากล่าวกับวันโพจันทร์ว่าในความคิดของฉันเครื่องบินโบอิ้งทั้ง6ลำนี้เทียบเท่ากับสายโทรศัพท์6สายที่ศัตรูเปิดโปงแต่ยังไม่ทราบมันเหมือนกับรหัสการสื่อสารที่ศัตรูถอดรหัสระหว่างสงครามโดยไม่รู้ตัวว่ารหัสผ่านการสื่อสารถูกถอดรหัสเราจะยังคงใช้รหัสผ่านนี้ต่อไปเพื่อให้เราสามารถค้นหาการกระทำเฉพาะของอีกฝ่ายโดยไม่ต้องติดต่อกับอีกฝ่ายตราบใดที่เราสามารถมั่นใจได้ว่าทุกครั้งด้วยการนัดหยุดงานที่แม่นยำพวกเขาจะไม่ทราบว่าลิงก์ใดผิดพลาดลีย่าหลินก็เห็นด้วยและกล่าวในเวลานี้ว่าฉันเห็นด้วยกับนายน้อยเย่ไม่จำเป็นต้องมีความคิดริเริ่มในการโจมตีในตอนนี้ในนิวยอร์กก่อนหน้านี้คุณชายเย่ประสบความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับองค์กรนี้และโดยบังเอิญนายน้อยเย่ยังเป็นความจริงที่พวกเขาไม่ได้รับข้อมูลใดๆล่วงหน้าผ่านช่องทางใดๆดังนั้นพวกเขาจะแสวงหาความจริงจากข้อเท็จจริงเพื่อพิจารณาว่าสาเหตุของความล้มเหลวครั้งล่าสุดไม่ได้เกิดจากการเปิดเผยในช่วงต้นแต่เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งเกินไปถ้านายน้อยเย่สามารถทำซ้ำกลอุบายเก่าๆในครั้งนี้มันจะทำให้ผู้จัดการขององค์กรนี้สงสัยว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้ตามการพัฒนาของโลกภายนอกแต่พวกเขาจะไม่ทำให้พวกเขาคิดว่าช่องทางการขนส่งของพวกเขามีถูกเปิดเผยในอนาคตคุณสามารถใช้เบาะแสของเครื่องบินทั้ง6ลำนี้เพื่อตัดพวกมันต่อไปได้อย่างแม่นยำมาอีกสัก 2-3 ครั้งฉันเกรงว่าพวกเขาจะสงสัยในชีวิตของพวกเขาเองเย่เฉินยิ้มและพูดว่านักสืบหลี่และฉันคิดร่วมกันฉันแค่ต้องการทำตามเงื่อนงำนี้และคว้าโอกาสที่จะสอนบทเรียนอีก 2-3 บทเรียนให้พวกเขาเมื่อพวกเขาพบกับความล้มเหลวของการทำลายกลุ่มบ่อยครั้งพวกเขาจะไม่เพียงสงสัยชีวิตของพวกเขาแต่องค์กรจะขาดความมั่นใจในตนเองและถูกบีบบังคับไปอีกนานเมื่อพูดเช่นนี้เย่เฉินก็หยุดนิ่งและเขาพูดอย่างเย็นชาแม้ว่าฉันจะไม่เคยเห็นสิ่งที่เรียกว่าฮีโร่ของพวกเขาแต่ก็ไม่ยากเลยที่จะวิเคราะห์ลักษณะของบุคคลนี้จากคำอธิบายของ 47 บุคคลนี้ต้องมีความมั่นใจอย่างยิ่งและหยิ่งยโส เพราะว่ากำลังมีกำลังมากพอจริงๆไม่น่าจะแพ้ใครดังนั้นก่อนจะเจอเขาฉันอยากให้คนอวสดีคนนี้ถูกบังคับให้ตระหนักถึงความจริงนิรันดร์นั่นคือมีคนนอกและมีสวรรค์ข้างนอกสงครามจิตวิทยาเป็นจุดที่เย่เฉินให้ความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงแรกสุดต่อหน้าโจเทียนหาวและภรรยาของเขาเขาทำให้กลุ่มวัสดุก่อสร้างเทียนหาวแบนราบอย่างสมบูรณ์เพื่อทำลายหัวใจของพวกเขาให้หมดการขอให้หงวูแกะสลักบนหน้าผากของหลิวกวงและหลิวหมิงและลูกชายของเขาก็เป็นวิธีการฆ่าผู้คนเช่นกันและป้าที่เย่อหยิ่งของเขาอย่างเย่ฉางหมิงซึ่งมีดวงตาสูงกว่ายอดเขาถูกเขาทำให้เรียบร้อยในหมู่บ้านในเมืองตอนนี้แม้ว่าเขาจะยังขาดความเข้าใจในองค์กรลึกลับนี้เขาได้ตัดสินใจที่จะเล่นกับองค์กรนี้อย่างช้าๆขั้นแรกให้ผู้ควบคุมที่อยู่เบื้องหลังองค์กรนี้ล่มสลายจากนั้นจึงทำให้องค์กรนี้ราบเรียบในเวลานี้นักฆ่าทั้ง8คนที่มีปืนและกระสุนจริงยังคงแอบเดินอยู่ในความมืดความเร็วในการโจมตีของคนเหล่านี้เร็วพอและแทบไม่มีเสียงใดๆเลยจะเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของคนเหล่านี้ค่อนข้างน่าประทับใจทีเดียวถ้าแยกอาวุธออกความแข็งแกร่งส่วนตัวของพวกเขาแข็งแกร่งกว่า 47 และอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ฝึกศิลปะการต่อสู้เย่เฉินตามพวกเขาไปหลายร้อยเมตรและตามพวกเขาขึ้นไปบนเนินเขาที่ค่อนข้างอ่อนโยนหลังจากปีนขึ้นไปบนยอดเขาแล้วชุดวิลล่าชนบท2ชั้นพร้อมไฟก็ปรากฏขึ้นที่ข้างถนนประมาณ1 กิโลเมตรข้างหน้าด้วยวิสัยทัศน์ที่เหนือชั้นและวิสัยทัศน์ที่ไม่ธรรมดาของเขาเย่เฉินสามารถมองเห็นรถกระบะอเมริกัน 2-3 คันที่จอดอยู่ในสนามหน้าบ้านพักในชนบทและตัวเลขหลายตัวก็เคลื่อนตัวจากบ้านพักหลายประเภทอย่างต่อเนื่องในเวลาเดียวกันนักฆ่าทั้ง8คนก็ค่อยๆช้าลงหลังจากที่พวกเขาสื่อสารด้วยท่าทางแล้วคนทั้ง8ก็แยกออกเป็น2กลุ่ม3คนอยอยู่ในสถานที่และอีก5คนรีบวนไปอีกด้านหนึ่งของวิลล่าอย่างรวดเร็ววางแผนโจมตีจากซ้ายไปขวาผู้คนที่อยู่นอกวิลล่าที่กำลังยุ่งอยู่กับการเคลื่อนย้ายสิ่งของนั้นไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับศัตรูที่ใกล้เข้ามาแล้วชายชราที่มีใบหน้าแบบเอเชียยืนอยู่นอกประตูในเวลานี้สั่งให้ทุกคนโหลดสิ่งของต่างๆลงในยานพาหนะต่างๆและในขณะเดียวกันก็แสดงสีหน้าจริงจังว่าทุกคนเร็วขึ้นเราต้องเริ่มก่อนรุ่งสางในเวลานี้ยังเหลือเวลาอีกกว่า1 ชั่วโมงก่อนรุ่งสางชายชรามองดูเวลากลับไปที่วิลล่าอย่างกังวลใจ เคาะประตูห้องศึกษาที่ชั้นหนึ่งเบาๆแล้วกล่าวด้วยความเคารพคุณหนูเสียงของเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมาจากข้างในเอ่ยขึ้นอย่างเป็นกันเองเข้ามาได้ชายชรากล่าวด้วยความเคารพครับคุณหนูหลังจากพูดเสร็จเขาก็เปิดประตูอย่างนุ่มนวลแม้ว่าวิลล่านี้จะดูเหมือนบ้านเดี่ยวแบบตะวันตกโดยรวมแต่การตกแต่งภายในเป็นแบบจีนโบราณมากในการศึกษาเด็กสาวที่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามมากและผิวที่ถูกทำลายได้ด้วยกระสุนปืนกำลังนั่งอยู่หน้าชุดโต๊ะทำงานของไหหนานหวงวาลีถือหนังสือโบราณสีเหลืองและอ่านหนังสือเด็กหญิงตัวเล็กๆบอบบางมากไม่ต้องพูดถึงใบหน้าของเธอที่ไม่ผิดแม้แต่ขนตาที่เรียวและโค้งของเธอก็สมบูรณ์แบบและเธอสวมชุดเดรสปักลายสีเครบสไตล์จีนพร้อมชุดไหล่เมฆที่สวยงามปักด้วยเมฆมงคลในทุกทิศทุกทางซึ่งมีเสน่ห์แบบคลาสสิกรำย่างเต็มรูปแบบจะเห็นได้ว่าเธอควรเป็นแฟนของวัฒนธรรมฮันฟูเมื่อชายชราเข้ามาที่ประตูเด็กหญิงก็วางหนังสือในมือลงมองดูชายชราแล้วถามว่าคุณหุยฉันไม่มีเลยชายชราพูดคุณมีเครื่องเคลือบสีดำเงินและสีขาวมากเกินไปในคอลเลกชันของคุณผู้คนกำลังแพ็คพวกมันทีละตัวแต่ก็ไม่ควรมีปัญหาที่จะจัดชุดออกไปก่อนรุ่งสางเด็กสาวดูหดหู่และถอนหายใจเล็กน้อยทำไมเธอไม่นำกระเบื้องเคลือบสีฟ้าและสีขาวมาด้วยฉันละอายใจที่จะพูดว่าถ้าฉันไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่ตกอยู่ในอันตรายชายชรายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าคุณหนูของโปรดทั้งหมดของคุณใช้เวลาไม่นานในการเก็บและไม่เลื่อนเวลาที่คุณตั้งไว้โอเคหญิงสาวพยักหน้าเล็กน้อยและพูดด้วยความเศร้าเล็กน้อยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่จริงๆฉันเกรงว่าจะไม่มีโอกาสกลับมาอีกหลังจากการจากไปครั้งนี้ชายชราปลอบอย่างรวดเร็วคุณหนูเมื่อคุณไปตั้งรกรากในที่ใหม่ทาสเก่าจะช่วยคุณสร้างฟาร์มใหม่ได้อย่างแน่นอนถ้าคุณชอบไม่มีปัญหาในการลอกเลียนรูปลักษณ์ที่นี่ได้ค่ะหญิงสาวยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าคราวหน้าฉันจะลองเลี้ยงวัวเจอซี่สัก 2-3 ตัวฉันรู้สึกว่าวัวนั้นตัวเล็กไร้เดียงสาและน่ารักมากๆชายชราพยักหน้าและยิ้มโอเคเมื่อคุณไปถึงรัสเซียฟาร์อีสต์ทาสเก่าจะเลี้ยงโคพันเจอซี่ที่ดีที่สุดให้คุณอย่างแน่นอนหญิงสาวยิ้มและพูดว่าฉันแค่ไม่รู้ว่าอากาศที่นั่นเหมาะสมหรือไม่ชายชรายิ้มและพูดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เมื่อถึงฤดูหนาว ให้เลี้ยงวัวในบ้าน ตราบใดที่คุณเตรียมอาหารสัตว์ได้โอเคเด็กสาวพยักหน้า และพูดว่าฉันกระสับกระส่ายมา2 วันแล้ว ฉันจะทำนายอีกเมื่อพูดอย่างนั้น เธอเปิดลิ้นชักโต๊ะ และหยิบเหรียญทองแดงที่แตกต่างกันออกไป9 เหรียญ หลังจากนั้น เธอแบ่งเหรียญทองแดง9 เหรียญออกเป็น3 แถวบนโต๊ะ จากนั้นจึงคว้าอันแรกในแถวแรก อันที่2ในแถวที่2และอันที่3ในแถวที่3ด้วยมือที่เรียวยาวของเธอ จากนั้นเธอก็หลับตาอีกครั้ง พึมพำอะไรบางอย่างในปากของเธอ และโยนเหรียญทองแดง3 เหรียญลงบนโต๊ะ เด็กสาวลืมตาขึ้น เห็นเหรียญทองแดง3 เหรียญแล้วอุทานว่าความหายนะที่ฉันคำนวณเมื่อวันก่อนได้มาถึงแล้ว ชายชราอุทานขึ้น เร็วจัง หญิงสาวพยักหน้า แต่ไม่พูดอะไร และมองดูเหรียญทองแดง6 เหรียญที่เหลือด้วยคิ้วเคร่งขรึม ในเวลานี้ หญิงสาวบนเส้นทแยงมุมจากซ้ายบนไปขวาล่าง9 เหรียญก่อนหน้านี้เพิ่งถูกนำออกไปโดยเด็กผู้หญิงคนนั้น และอีก6 เหรียญที่เหลือแสดงรูปสามเหลี่ยม2 รูปที่ด้านซ้ายล่าง และด้านขวาบน เธอหยิบเหรียญทองแดง3 เหรียญที่มุมซ้ายล่าง แล้วรีบโยนมันลงบนโต๊ะ เธอพูดด้วยท่าทางที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เลือดในรูปหกเหลี่ยมเป็นเลือดมาก และจะมีการฆ่าในวันนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เธออดไม่ได้ที่จะพึมพำ ไม่ถูกต้อง ฉันเริ่มเลขฐาน 16 เมื่อคืนนี้ แม้ว่าเลขฐาน 16 จะบอกว่าฉันจะต้องถึงวาระ แต่ก็เป็นโอกาสที่ใกล้จะพลาด เธอรีบคว้าเหรียญที่เหลืออีก3 เหรียญแล้วโยนลงบนโต๊ะ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความกระวนกระวายใจ 1 ใน 3 เหรียญทองแดงจึงหล่นจากโต๊ะลงกับพื้นเนื่องจากแรงมากเกินไป หลังจากที่หญิงสาวเห็นเหรียญ2 เหรียญบนโต๊ะ เธอก็กำลังจะลุกขึ้นเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่บนพื้นอย่างชัดเจน ทันใดนั้นมีคนข้างนอกกรีดร้อง และตะโกน เร็ว มีฆาตกร ทันทีหลังจากนั้น ฉันได้ยินเสียงกระสุนถูกปล่อย และเสียงถูกยิงไปทุกทิศทุกทาง สีหน้าของชายชราหยุดชะงักทันที และเขาก็โพล่งออกมา คุณหญิง พวกเขาอยู่ที่นี่ สีหน้าของหญิงสาวอดตกใจไม่ได้ เธอกำลังจะเห็นเหรียญทองแดงชิ้นสุดท้าย แต่ชายชราดึงปืนพกออกมาจากเอวแล้วถอยออกมาขวางหน้าเธอ แล้วพูดอย่างเคร่งขรึม คุณหนูไม่ต้องกังวล ตราบใดที่บ่าวผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่ ข้าจะปกป้องคุณอย่างสุดกำลัง ทันทีที่เขาพูดจบ เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามา และกระสุนหลายนัดก็กระทบกับผนังของห้องศึกษา ทันทีหลังจากนั้น ประตูห้องศึกษาก็ถูกเปิดออกทันที และชายชุดดำหลายคนที่มีปืนสั้นก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชายชราหญิงชายผู้บังคับบัญชาโดยไม่ลังเล แต่ผู้บังคับบัญชาก็หลบกระสุนปืนจากปากกระบอกปืนของคู่ต่อสู้อย่างง่ายดายแล้วรีบวิ่งไปข้างหน้าคว้าข้อมือชายชราที่ถือปืนไว้ทำให้ชายชราไม่สามารถหลบหนีได้ทันใดนั้นรอยยิ้มอันโหดร้ายก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชายที่เป็นผู้นำและอีกมือหนึ่งก็หยิบกริชออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ยกมือขึ้นเตรียมจะตัดแขนชายชราออกจากร่างกายเด็กหญิงรีบพูดเสียงดังจะเอาอะไรก็ว่ามาอย่าแตะต้องปู่ของฉันชายหัวล้านมองหญิงสาวด้วยการเยาะเย้ยและพูดว่าขอโทษนะสาวน้อยเราไม่ได้มาเพื่อปล้นเรามาที่นี่เพื่อพาคุณสองคนออกไปมีร่องรอยของความตื่นตระหนกในการแสดงออกของหญิงสาวแต่เธอแสร้งทำเป็นสงบและพูดว่าเราเป็นแค่คนธรรมดาไม่มีเงินมากมายและการลักพาตัวเราจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆแก่คุณชายหัวหน้าพูดด้วยรอยยิ้มว่าสาวน้อยเมื่อฉันเข้ามาเมื่อกี้ฉันพบว่าชามที่คุณให้อาหารแมวเป็นหยวนสีดำเงินและสีขาวจากเตาเผาอย่างเป็นทางการเครื่องลายครามสีฟ้าและสีขาวในบ้านนี้เพียงลำพังคือมูลค่าอย่างน้อย200-300 ล้านเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆแล้วเจ้าจะล้อเล่นหรือสาวน้อยคนดกทันทีที่เด็กหญิงได้ยินเรื่องนี้นางพูดโดยไม่ลังเลว่าในเมื่อเจ้ารู้เรื่องของแล้วก็นำเครื่องเคลือบสีดำเงินและสีขาวออกไปให้หมดปล่อยให้ข้ากับปู่อยู่ด้วยกันหัวหน้าคนพูดอย่างเย็นชาว่าอย่ากังวลฉันจะไม่ฆ่าคุณเพราะคำสั่งที่ฉันได้รับคือการนำคุณสองคนกลับคืนมาเมื่อชายชราได้ยินดังนั้นเขาก็รีบพูดว่าโอเคฉันไปกับคุณลำบากหลานสาวของฉันยังเด็กอยู่ดังนั้นคุณควรยกมือขึ้นแล้วปล่อยเธอไปชายหัวขาวยิ้มอย่างเหยียดหยามผู้เฒ่าทุกคนที่อยู่ข้างนอกเขาตายแล้วเจ้ามีคุณสมบัติอะไรมาเจรจากับข้าหลังจากนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นการแสดงความเคารพในทันทีและเขาพูดด้วยความคารวะท่านลอร์ดชาวอังกฤษมีชะตากรรมฉันอยากให้คุณทั้งสองมีชีวิตอยู่เพื่อพบเขาจำไว้ว่านี่เป็นเกียรติสำหรับคุณทั้งคู่แม้แต่ฉันยังไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าที่แท้จริงของหญิงจูเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาก็ไม่สามารถซ่อนรอยยิ้มที่ตื่นเต้นของเขาได้ทันใดและพูดว่าแต่ต้องขอบคุณพวกคุณสองคนในครั้งนี้บางทีหลังจากที่ฉันทำผลงานได้ดีแล้วฉันก็จะได้มีโอกาสพบกับท่านลอร์ดชาวอังกฤษในขณะนั้นจู่ๆก็มีเสียงที่เข้มงวดดังมาจากนอกประตูฉันขอโทษคุณไม่มีโอกาสนี้ขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป